ต้นฉบับจากคลิปจาก ดาวเล็ก อย่าลืมไปฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
โอ้วันก่อนนะท่านไม่อยากไปทำงานเลยอยากให้ฟรีไฟอยู่บ้าน โอ้ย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 นี่เวลาเท่าไหร่แล้วไอ้หนูเออไม่รู้เออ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 ดีดีว่ะเออเอออะไรวะเออกูปืนจ่อเออเออเอออะไรวะนะ เออเออเอาขอบคุณมากเลยหนู โอ้ไปทางไหนเลยไปทางไหนเนี่ยโอ้เสียเลยเอออะไรน่ะ อุ้ย ไปแล้วโอ้อะไรน่ะฮัลโหล โอ้โคตรดีอ่ะ เอ่ออะไรน่ะ เปิดดิเปิดดิเปิดดิโอ้เปิดดิ โอ้สวยแล้ว สวัสดีครับ มาคุณต้องใส่เสื้ออ่าคุณ เออเออเออ เอาไม่เป็นไรนะครับ อืม เอา โอ้โหโอ้ นี่แต่เวลาใส่สูทเท่ๆแล้ว เออ ทีนี้จะได้สูทลายอ่ะ เดี๋ยวอะไรมึงอ่ะ อะไรยี่ โอ้โห เออเออสบายสบายโอ้ รำคาญไอ้เหี้ย อะไร อุ้ย ออกมาเลยสุด โอ้ยในสุดได้สักที โอเคสบายแล้ว เออเขียนแล้วปะ เออ เฮ้ยคนโง่กว่าหมีอีกเออหมีฉลาด สวัสดีครับผมใส่แล้วครับ มาทักทีมนะครับ แต่เดี๋ยวนะนายจ๋าเออเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนายจ๋าเออเอออย่างนี้แหละไปเลยไปโอเคทีมงาน ไปเซเว่นไปนะจ๊ะนายจ๋าไปเออโซ่เบิดเออปล้นมาแล้วตำรวจไม่จับหรอกที่เนี่ยที่นี่คือ FiveM เว้ยเออเนี่ยเออ ขอบคุณมากนายจ๋า ประตูเปิดแล้วเอานี่ไปใบ เออไป ไปทางของมันวะอะไรวะไปแล้วครับนายจ๋าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เออปล่อยยังไงมึงโดนไม่รู้ โอ้ยกูไม่รู้จะไปยังไง โอ้ยสบาย โอ้ยอะไรเนี่ยเขาทดลองอะไรกัน คืออะไรเนี่ย อะไรของมันเนี่ยนะ อืมอืมมันมากเล่นเกมแอบเล่นเกมว้ายเบียร์ เบียร์อืมเมื่อไหร่ไอ้ดำไอ้ดำมันจะมาวะอ่ะ เอ้าหวัดดีโอ้หวัดดีท่านนายจ๋าอุ้ยมึงบอกแล้วใช่ไหมว่ากูต้องทำอะไรของมึงมาสายเออคุณเลย ก็บอกไปแล้วอีกรอบนึงว่ามันพันล้านล้านรอบ กูก็บอกไปแล้วว่า ก็มันก็พูดเหี้ยอะไรวะเอาเอาเอา เอายังไม่หยุดเลย มันกินอะไรมาเนี่ย อ่าฮะแล้วไงต่อ ไม่รู้เอ้ยอย่าเลยพี่อย่าเลยนะใจเห็นจ๋า เดี๋ยวเขาตีผมขอร้องอ่ะเอาเลย อุ้ย เอาโดนด้วย อะไรน่ะ อ๋อ เครื่องเสีย เอาเอาได้กลับมาเป็นปกติแล้วอะไรเนี่ย ทำไมเครื่องมันแรงจัง เออ อะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเออกินกินเราสนุกสนานแล้วกูบอกเลยใช่ไหมว่าเอาเครื่องนี้ไปใส่เอาเฮ้ยมันโซเซใช้แก้หน่อยเออเดี๋ยวแก้ให้ทาง โอเคกลับมาแก้ได้แล้วงั้นก็สวยดิถึงเวลาถึงเวลาสนุกแล้ว อ่าตื่นมาฮะอะไรน่ะเฮ้ยอ้ายอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยฮะ โอ้ยกูไม่ใช่แล้วโอ้ยกินชิวๆเลยหัวใจนั้นไม่ก้องกลัวอะไรเนี่ยเขียวๆเอ้ยอ้าย อยู่ที่ไหนเนี่ย คุณพี่อยู่ที่ไหน ใครอ่ะ สวัสดีจ้านายจ๋า ยินดีที่ได้เจอ อืมตบแม่งเลย ว้าวอยู่ที่ไหนเนี่ย สบายแล้ว เออเกิดอะไรขึ้นวะไม่รู้แหละกินต่อ